องเด้อล่ะเด้อจะได้เป็นพี่น้องนางฟ้าเทวดาเด้อล่ะเด้อขั้นจะไปทางน้ำมีผู้ช่วยเฮียเจ้าเด้อขั้นเจ้าไปทางเหนือให้มีผู้บอกหนทางทิศขั้นเจ้านอนขึ้นคิดอันไหนใครจะได้สมควรเจ้าปรารถนา
นี่ครับพอลูกหลานมาจากกรุงเทพกรุงไทยจะกลับบ้านครับ
ว่ามุอะมุมะมุมาตลายาปีวินาศสันตุ
กะผูกข้อต่อแขนให้ลูกให้หลานครับนี่ มีค่ากว่าอันสร้อยแหวนทองคำอีกนะครับฝ่ายผูกแขนนี่
เอาไปเสียใช้ละเสียหนึ่งหั่น
เอาว่าให้จบได้ไหมล่ะ
คันนอนหลับนี่จะได้เงินพันเด้อล่ะเด้อคันนอนฝันให้จะได้เงินหมื่นคันเจ้านอนตื่นให้จะได้เงินแสนคันเจ้าแฟนมือไปให้จะได้เกี่ยวมานี่สวดโทษให้จะได้มาพานมาให้อย่าแสดงมาเบียดของเสนียดจังไรอย่าแสดงมาไก่มาไก่เจ้านอนหลับฝันดีเด้อให้เจ้าร่ำรวยร่ำรวยเด้อล่ะเด้อให้อยู่ดีมีสุข
เออ
โอ้ให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงลูกหลานให้ร่ำรวยร่ำรวย ถือหวยด้วยเบอร์ถือรางวัลที่หนึ่งถือเลขรางวัลที่หนึ่งนั่น ให้พ่อใหญ่ร้านนั่นยืมมาใส่หนี่ขอมาใส่หนี่นี่เด้อ
บ่ถือกดอกน้องแหววว่า
ถือ
ถือวันที่สองพอแล้วถือวันที่หนึ่งเดี๋ยวสิบ่ได้ใส่
อันนี้แขนผู้ใด
แขนเพิ่นแต่งแล้ว
แขนเจ้าแล้วหรอบ่
แล้วแหละแล้วแล้วล่ะ
โอ้อันนี้แขนน้องบ่
ว้าย
จ้ะ
หมอมั่วแล้วหมอมั่วแล้ว เอาว่าแข็งๆได้ไหมหอย
นะโมตัสสะเจ้าเอื้อเป็นที่เพิ่นเวลาเด้อพันเตหมายถึงเจ้าคุณเจ้าใหญ่สามเจ้าได้ถือขันหาลงมาเจ้าจะมันคลองเด้อล่ะเด้อเจ้าได้เป็นพี่น้องนางฟ้าเทวดาเด้อล่ะเด้อขั้นเจ้าไปทางหน้ามีผู้เสือเฮียเจ้าเด้อขั้นเจ้าไปทางเหนือให้มีผู้บอกหนทางทิศเขาจะนอนขึ้นคิดอันไหนให้เจ้าได้สมควรเจ้าปรารถนาว่า อมอุอะมุมะมุนมาตลายาปิวินาศสันตุให้ ดีมีแห้งเด้อลูกหลานเด้อหลานเด้อฮะ ไปทางหน้ามีผู้เสือเฮียเจ้าเด้อล่ะเด้อขั้นเจ้าไปทางเหนือให้มีผู้คนทิศนอนทาคืนคิดอันไหนให้เจ้าได้สมควรเจ้าปรารถนา
ทั้งว่าอันสูตรผูกแขนอันสูตรเดียวกับพญาสุวรรณบ่ซั่นเด้
นะครับ ไปยังที่ยังทางกันใหญ่โทษหมานใหญ่พานให้อันนี้จะโศกแต่ละ
เอ้ยป้าแข็งแรงแข็งแรง จ้า
ลูกหลานก็ได้
เบิดแล้วบ่บัดนี้คำสูตร